ตอนนี้นะคะก็จะเป็นเวลาตี2นะคะ แต่ว่าเด็กๆนะคะบ่นอยากกินขนมเทียนใส้เค็มเนาะเพิ่งจะมีเวลาเนาะก็เลยมาทำขนมเทียนใส้เค็มให้เด็กๆกินนะคะ อันนี้ก็คือไส้ที่เราผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ กวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยก็สามารถปั้นได้นะคะ ตัวนี้วันนี้แม่เจี๊ยบใช้แป้งตัวนี้นะคะ แป้งข้าวเหนียวดำเนี่ยค่ะ วันนี้อยากกินแบบแป้งข้าวเหนียวดำนะคะปกติจะใช้แป้งข้าวเหนียวเป็นสีขาวเนาะแม่เจี๊ยบก็ปั้นไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่สวยเลย เพราะว่ารีบนะคะ ตี2แล้วนะ แล้วก็กลัวนิชาร้องด้วยนะคะ เพราะว่าตื่นบ่อยมากตอนกลางคืน แล้วก็ต้องไปสอนหนังสือก่อนนอนด้วยนะคะ จะต้องเรียนหนังสือทุกวันก่อนนอนเนาะแม่เจี๊ยบก็รีบๆนะคะ แค่รสชาติอร่อยก็ถือว่าโอเคเนาะ ดูคนอยากช่วยนะคะ อยากมาช่วยแม่ แม่ก็รีบนะ แม่ก็รีบทำนะคะ เร่งมาก นางก็อยากทำนะคะ นางก็อยากช่วย แม่ก็เลยให้นางทำไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอาลูกเล็กๆเนี่ยนะคะ มาใส่รวมกัน แล้วก็เดี๋ยวจะปั้นเป็นก้อน แม่เจี๊ยบลืมนะเช้าเนี้ย พ่อโย่งแกไปจ่ายค่าโทรศัพท์เนาะ ที่ในเมืองนะคะ ลืมบอกให้แกซื้อใบตองมา อดเลยนะคะ พอดีเด็กๆอยากกินช่วงเย็นๆนะคะ บอกแม่เจี๊ยบว่าอยากกินนี่นะคะ ขนมเทียน แม่เจี๊ยบก็ต้องใช้กระดาษฟอยล์เหมือนเดิมนะคะ เราปั้นไส้เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ หุ้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ เนี่ย เอาไปใส่น้ำมันนะคะ ได้เยอะเลย เห็นไหมคะ นี่ก็หม้อหนึ่งแล้วนะ หม้อซึ้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่ ซึ้งที่สอง กินให้จุใจไปเลย เนาะ เก็บไว้กินหลายๆวันนะคะ แต่คงไม่ถึงหลายวันหรอก <laughs> เกิน2วันนะ เอาจริงๆเยอะขนาดไหน 3หม้อซึ้ง 4หม้อซึ้งนะคะ เยอะขนาดไหนก็ไม่เกิน 2-3 วันนะ เด็กๆที่นี่กินขนมไทยเก่งมาก อย่าว่าแต่เด็กๆเลยแม่เจี๊ยบก็ชอบนะคะแม่เจี๊ยบชอบมากเลยนะ พวกข้าวต้มผัด ข้าวต้มมัด แล้วก็ขนมใส่ไส้ ขนมอะไรพวกนี้นะคะ คือชอบกินแบบขนมโบราณ เป็นคนที่ชอบแบบนี้เนาะ นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อันนี้ด้านบนเนาะ ด้านบน ก็สุกแล้วเดี๋ยวเรายกลงนะคะ ตัวนี้ก็คือที่อยู่ด้านล่างเนาะ ซึ่งที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่อยู่ด้านบนเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาด้านล่างออกนะคะ ไปไว้ด้านบน แล้วจะเอาด้านบนลงมาใส่ด้านล่างนะคะ สลับกันเนาะ เพราะว่า ด้านล่างเนี่ยคือเขาสุกเต็มที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะแม่เจี๊ยบรอให้เขาเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะว่า หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ ก็คือถ้าเกิดว่าเขาไม่เย็นนะคะ เขาจะติดนะคะ แต่ว่าถ้าเขาเย็นนะคะ เขาก็จะไม่ค่อย เขาจะไม่ติด ต้องกินตอนเย็นๆนะคะ ถ้าอยากกินตอนร้อนๆก็กินได้ แต่ว่าเขาอาจจะติดเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเขาเย็นนะคะ เขาก็จะไม่ติดเลย ติดก็คือน้อยนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยติด นี่นะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน เนี่ยค่ะ อร่อยนะคะ สูตรนี้อร่อยค่ะ ก็ทำกินแบบง่ายๆเนาะ นี่ก็คือหน้าตาขนมของเรานะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกินดูนะคะ ใช้แป้งข้าวเหนียวดำแล้วก็แป้งข้าวเหนียวขาวนะคะ ผสมกัน ต้องใช้ผสมกันนะคะ แป้งจะออกมานุ่ม แล้วก็น่ากินมากๆนะคะ แล้วก็รสชาติและความอร่อยนั้นนะก็ขึ้นอยู่กับการที่เราปรุงรสมากกว่านะคะ ว่าเราชอบรสชาติแบบไหน เราอยากจะกินรสชาติเป็นยังไงนะคะ หน้าตาเขาก็โอเคอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดรสชาติเนี่ยก็ต้องแล้วแต่เรานะ ว่าเราจะชอบรสชาติแบบไหน ต้องการให้เค็มมากเค็มน้อย หวานมากหวานน้อย เราก็สามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรุงแต่งเพิ่มได้เลยนะคะ ตามที่เราต้องการเนาะ นี่ก็เป็นหน้าตาของขนมที่เราทำเอาไว้ ตอนตี2นะคะ แต่ว่ามาเสร็จจริงๆก็ประมาณตี3ครึ่งนะคะ เกือบตี4เลยนะ กว่าจะได้กินนะคะ ก็ใช้เวลานานเพราะว่าแม่เจี๊ยบทำไปด้วยแล้วน้องนิชานะคะ ก็ตื่นแม่เจี๊ยบก็ต้องไปเอาน้องนิชานอน กว่าจะได้กินก็ประมาณตี4เนาะแม่เจี๊ยบก็รอให้เขาเย็นนะคะ ตอนนี้ก็คือเย็นเรียบร้อยแม่เจี๊ยบก็เอามาให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะ เวลาที่เราไม่ใช้ใบตองนะคะ ก็สามารถทำทานได้แบบอร่อยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ